มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ก็คือปืนที่ทำให้ทุกคนอื่นตัวเล็กได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองยิงดู นี่เห็นไหมตัวเล็กเลยโคตรโหด มาเดี๋ยวเราจะใช้ปืนนี้แกล้งเพื่อนกัน มาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วคนนี้ คนนี้เหรอ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยเขามีน้ำยาตัวใหญ่ นี่แน่เคาะประตู
เขาประตูดิ เคาะดิ
อันนี้ผมสุ่มได้นะ บอกเลยโอกาสสุ่มมันน้อยมากเนี่ย
ทุบดิ
โอกาสแค่2%นะสุ่มได้เฉย นี่ตัวเล็กไปเลยตัวเล็ก นี่ตัวเล็กกันหมดทั้งเซิร์ฟอะ
เฮ้ยเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
เฮ้ย
อะไรใครเป็น
อะไรติดเชื้อซอมบี้อะแล้วดูเสื้อผมดิเนี่ยโหมด hardcore เสื้อ hardcore เสื้อแห่งความยากนี่
คุณเป็นไหม
โคตรโคตรสวยอะ pixel art นะเป็น pixel art
คุณอยู่ไหน
ผมอยู่เหมือนจะอยู่บน โอ้โห เดี๋ยวพี่หลบอยู่ตรงนี้แล้วกัน อาจจะมีซอมบี้มาเดี๋ยวกินพิซซ่าก่อน
อยู่ไหน คุณอยู่ไหน
ฮะ
ไม่เห็นคุณ
ผมปีนอยู่เนี่ยคุณ
เนี่ย
เนี่ยผมปีนอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยคุณนั่นเป็นช่วยผมเลย
ไหนได้ไหนได้ไหน
เนี่ยผมติวแล้ว
โอ้ยอย่า
ไอ้นั่นน่ะผมบอกว่าไอ้คุณเสื้อเขียวนะมันโจมตีผม
แล้วผมช่วยอะไรคุณได้ มันก็ช่วยกันไม่ได้ป่ะคุณ
คุณอยู่ไหนล่ะ
นี่ อยู่ตรงนี้ยังไงก็รอดแน่นอน บอกเลย
อยู่ตรงไหนล่ะ
ก็ผมอยู่ที่สูง ก็ผมอยู่ตรงนี้ไงคุณเนี่ยอ้าว ผู้รอดชีวิตชนะแฮ่ๆวะ โชคดีหรือโชคร้ายมาดูกัน อ้าว
เนี่ย
เฮ้ยลงไปข้างล่างเหรอ พี่จะให้คนอื่นเนี่ยตัวเล็กนะ เพื่อจะได้แบบว่าเอ้ยนี่เราไม่ให้คนอื่นตัวเล็กหรอก
คุณ ผมติ้วติ้วผมติ้วติ้ว
เพราะถ้าตัวเล็กมันจะแบบว่าไม่ค่อยโดน มาเราลงไปเลย
ผมติ้วติ้ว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 
บอกเลยว่าไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูค่อนข้างจะนานเห็นไหม อ๋ออ๋ออ๋อ เย้ มา
นั่นแล้ว
โดน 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 โดน
คุณตั้งกี่บาทขอดูหน่อย
ฮะ มีตัง408 บาท พี่ไม่ซื้ออะไรเลย พี่เก็บไว้ซื้อปืน อันนี้ปืนน้ำแข็งอะ5,000
ถ้าไม่มีสนามแข่งขัน จะมีคนรู้จัก
ไว้สร้างมนุษย์หิมะเหรอ
นายคิดว่านายเป็นใคร
เราไม่ให้สร้าง
เอ้ยคุณ เพื่อนคุณ เขาจอยผมเข้ามาดูดิคนนี้
นี่เนี่ยตัวเล็กเลยตัวเล็กเลยไม่สร้างไม่สร้างบอกไว้ก่อน
เก่งอย่าถือพวกไหนซื้อกันนะ
อ้าว
ผมจะเก็บไปซื้อปืนน้ำแข็งเหมือนกัน
มันมีคนช่วยแล้วนี่หว่าแล้วเราทำอะไรได้อะ ไปตรงนู้นก็ได้ไปตรงนู้นก็ได้ เอ้าโหช่วยไม่ทันมนุษย์หิมะถูกสร้างแล้ว snowman ตัวเล็ก ปล้นธนาคารเหรอ เอาไปตัวเล็กกันให้หมด ยิงมันเล็งยากอยู่นะมันยิงไม่โดนอ่ะ
ผมก็จะชกมันให้ตาย
อ้าว
แต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะ
โอ้
มากันให้หมด มาตัวเล็กเรียบร้อยยิงโดนด้วย
ปล้นแล้ว
ยิงโดนด้วยนะ
ขี่รถสีดำไปกลับบ้าน
ไม่โดนแฮะโอเค
เงินไปบ้าน
แน่ เอ้ยยิงเลยโดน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 โหมัน reset ตัวเองเลยอ่ะมันไม่อยากตัวเล็ก ตัวเล็กไปอีกตัวเล็กไป ตัวเล็กไปตัวเล็กไป โอ้ยสบายจริงๆเลยแกล้งคนเนี่ยกินพิซซ่าดีกว่า โอ้มาแล้วเกมเริ่มแล้ว ความรู้แข่งการตัวเล็กไงถ้าใครอยากตัวเล็ก ให้กินลูกกระสุนลูกโม่อันนี้เข้าไป
อย่ากินอย่าตัวเล็ก
แน่เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์ นั่นไงเรียบร้อย
เฮ้ยผมอยู่ชั้นสองแล้วคุณอยู่ชั้นไหน
เอ้ยอยู่ชั้นสอง นี่แน่ตัวเล็กเนี่ยวิ่งช้าบอกเลยตัวเล็กวิ่งช้ายังไงก็ไม่ทัน
อย่าแกล้งผมอย่าแกล้งผม เฮ้ยอยู่ชั้นสาม
เฮ้ยมันอันไหนมันสุดท้ายอะนะถ้าตกนี่ก็คือตกเลยนะ
เอ้ยตกแล้ว
นี่แหละมันความยากของมัน เรียบร้อยพี่ชนะภายในเสี้ยววิโอ้โหสุดยอด ระหว่างที่เขาหลบหนีพายุกันอยู่เนี่ยพี่ก็จะยิงเขาแบบนี้เลย ให้เขาตัวเล็ก ตัวเล็กเร็วๆตัวเล็กเร็วๆ มันไม่ตัวเล็กอ่ะเฮ้ย มีท่อนซุงเหรอ มา
ต้องวางมาต้อง
โอเค
ไป
ไม่เน้นชนะเน้นแกล้ง
เอ้ย
เอามาดิ มาดิเรียบร้อยยิงโดนด้วยตัวเล็ก มามีคนชนะแล้วหนึ่งคนไอคนนี้มันมีปีกไงมันก็เลยโกงเนี่ยมันมีเจ็ตแพ็ค ไหนอะคนเนี้ย ไหนเบคอนคนไหนวะ นั่นน่ะมันมีปีกมันมีเจ็ตแพ็คไงเนี่ยมันใช้เนี่ยมันโกง นี่เนี่ยตัวเล็กเลยตัวเล็กเลยตัวเล็ก มาเรามาแกล้งคนที่กำลังจะมากันดีกว่า
เฮ้ยผมเล่นไม่
เห็นว่าเมื่อกี้มันบินมาเลยไอ้เบคอนคนนี้มันบินมามันขี้โกง อ้าว มีให้น้องพีตัวเล็กด้วยเฮ้ยเลเซอร์หมุนเหรอ นี่ยืนบนนี้แหละปลอดภัย โอ้ The Great ปิ้วยิงเล่นยิงเล่น เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีขึ้นบอกอยู่เนี่ยตรงนั้นมา วิว เรียบร้อยตัวเล็ก เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมพี่โดนวะนั่นน่ะเรียบร้อยคนนั้นน่ะมันโดนแล้ว ฮ่าฮ่าเรียบร้อยมันตาย เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ผมไม่อยากจะกูเลยแล้วกูจะยิงทำไม
อ่ะขึ้นไปบนยอดเขาเหรอมันไม่น่ายากหรอก มันก็แค่ขึ้นไปด้านบน มันก็แค่ขึ้นไปด้านบน
กูเล่นไม่ง่าย ไปขวาไปขวาไปโน่นไป
ไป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 
ที่สุดของผิวดู glow หอมแกล่ง
ตีบ แล้วก็กระโดด
เรียบร้อยตัวเล็กไม่รอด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  เมื่อกี้ตัวเล็กแล้ว มา
ไปดู
แล้วเพิ่งสุ่มได้วันนี้ด้วยนะไอ้ปืนเนี้ยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมเพิ่งสุ่มได้วันนี้ มา
บอก
ขนาดตัวเล็กเฮ้ยเฮ้ยอะไรหล่นอ่ะอะไรหล่นใส่อ่ะ โอ้ย
ใบมีด
เอาใบมีดของใครอ่ะอันนั้นอ่ะมันใบมีดของใครอ่ะ
ใบมีดน้ำแข็ง
โอ้เพื่อนแกล้งเหรอ
ไม่อยู่มันไม่อยู่แล้วคุณผมขึ้นมาแล้ว
อ๋อมันมีอยู่ของเกมแล้วหรือว่าเพื่อนแกล้ง
อะไรมันไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
ผมขึ้นมาแล้วคุณเอ้ยผมอยู่บ้านแล้ว
เรียบร้อยตัวเล็กเลยนี่
คุณไม่ชนะ
มันไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยผมอยู่บ้านแล้วคุณอยู่บ้าน นี่บ้านเป็นผมไม่ใช่
โอ้ ไปเก็บเหรียญเก็บเหรียญจังหวะนี้แหละเก็บเหรียญ นี่แน่ตัวเล็กเลยตัวเล็กแล้วก็เล่นโคตรยากบอกไว้ก่อนเฮ้ยจะตกจะตกจะตก นั่นแหละตัวเล็กกันหมดฮ่าเล่นยากแน่นอนบอกไว้ก่อน มันช้ามันช้าตัวเล็กมันช้า เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครต่อเฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้ยมันเหมือนโอ้ยเกมชั่ว เกมชั่ว
เนสกาแฟเบรนด์บรู อร่อยทำถึง ใส่ใจเหรอ ใส่มากกว่าใจ
นี่ยิงอีก
ต้องมีอาราบิก้าที่หอมและโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อมอร่อยทำถึงคนดื่มเบรนด์
อ่า
เอาหินไม่ขยับอ่ะ